สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Sol's RNG อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำ quest ของ Dev เสร็จแล้วเป็น quest ที่ 4 นะครับ ซึ่ง quest ที่ 4 เราจะได้เป็น Void Heart Requip มานะ Void Heart เอาไว้ เป็นส่วนผสมสำหรับการได้รับ Eden นะครับ Aura Eden นะ ก็ต้องทำ quest ที่ 4 ให้เสร็จนะครับ ก็หา Limbo Book 1 เล่ม สุ่ม300,000 ครั้งใน Limbo แล้วก็ มีสีออร่า Limbo นะครับ ก็ง่ายๆนะ ก็บอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็มาส่ง quest กันเลยดีกว่า ฉันคิดว่ามันจะจบแล้ว ฮ่าฮ่า ฉันไม่สามารถ ออกจากที่นี่ได้ ฉันคิดว่ามันโอเค ฉันสบายดี ขอบคุณ ฉันคิดว่ามันไม่เป็นอะไร แต่ว่ามันกับฉัน ฉันคิดว่ามันมากเกินไปสำหรับที่นี่ สำหรับคนอื่น เอาจริงดิ ขอบคุณนะ นี่คือ quest สุดท้ายนะครับ สุ่ม 500,000 ใน Limbo นะครับ 500,000 โลใน Limbo นะครับ จะได้เป็นเดฟโฮปบี <coughs> ก็เดี๋ยว จะพาไปดู อ๋อ อันนี้ก็ออร่าใน Limbo นะครับ แอนิมา เป็น อารมณ์แบบ เทพแห่งชีวิตประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมขอถอดออกแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู Void Heart นะครับ นี่นะ กดใช้สูตรนะครับ โอเค สูตรเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะมี Void Heart นี่นะ เป็นน้ำยาที่ใช้เป็นอารมณ์เป็น Heavenly ที่ใช้ได้ใน เป็น Heavenly ที่ใช้ได้ใน เป็น Heavenly ที่ใช้ได้ใน Nihility ผมมีไม่พอนะ ก็คือได้ขวดหนึ่งก็เป็น Heavenly นั่นแหละ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับ tame อีเดนนะครับ มันจะเป็นอันนี้อีเดนนะ เดี๋ยวผมทำ quest ที่ 5 เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปสอน tame นะ หรือว่าระหว่างที่ทำ quest อยู่อีเดนเกิดผมก็จะ tame ให้ดูนะ อีเดนจะเกิดประมาณตรงนี้นะครับนะ ถ้าเรามี Void Heart นะ หัวใจแห่งความมืดนะครับ ก็จะสามารถ tame อีเดนได้นะครับ ก็จะเป็นออร่าพิเศษ Exclusive เลยนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ เอ้ย ไม่สิ ก็คลิปแรก เอ้ย ส่วนแรกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปส่วนที่ 5 ต่อ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแทรกเฉยๆนะครับนะ เพราะว่าผมอยากเปิดน้ำยา Void Heart เล่นนะ ก็เลยทำคลิปนี้เอามาแยกต่างหากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด Void Heart สัก 2 ขวดนะครับ ว่าจะได้ออร่าอะไรนะครับ ต้องเก็บไว้อันนึง เอาไว้ให้อีเดนนะครับ ป่ะ โอ้ เป็นรูปหัวใจว่ะคนดู ปั๊บ อ๋อ กูเกลือด้วยนี่ เกลือว่ะคนดู เดี๋ยวผมจะเก็บดองไว้สัก10 ขวดแล้วมาเปิดรัวๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โห โคตรเกลือไว้ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดอีกสักขวดหนึ่ง คือมันเกลือเกินนะครับ คนดู มันเกลือเกิน ไป อีกสักขวดไป ผมไม่คิดว่าผมจะดวงเกลือหรอกมั้ง กูเกลือจริงเว้ย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อกันด้วยคลิปนั้นต่อนะครับ โอเคแล้วครับนะ ผมก็ทำ quest ที่ 5 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาส่ง quest กันนะ จะได้ achievement ลับด้วยนะครับ สุ่ม 500,000 รับ 7 Aura Limbo นะครับ 7 Aura Limbo จะมี Undefy Nihility แล้วก็ Raven แล้วก็ Anima แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ Juxtaposition แล้วก็ Nothing นะครับ ก็จะเป็น 7 อันพอดีนะ ก็ส่งเลย มันเศษมากกับคุณ ฉันมาที่นี่เพื่อบางสิ่งบางอย่าง โอเค ฉันมาเพื่อรอตลอดไปที่แห่งนี้ ได้ achievement แล้วนะครับ โอเคนะครับ Don't worry Dev นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ Dev ประมาณนั้นนะครับ โอเค เราก็ได้เป็นเขาเรียกอะไร Title Select นะครับ นี่นะครับ Don't worry Dev นะครับ โอเค เป็นกรอบแบบนี้นะ ส่วน อีเดนนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปแยกอีกทีนะ เพราะว่าผม รอมันค่อนข้างนานแล้วนะ แล้วมันก็ไม่เกิดนะครับ เหมือนว่ามันจะเกิดเฉพาะคนด้วยนะ ก็ถ้าแบบผมยังไม่เกิดมันก็ยังไม่เกิดอะนะ อีเดนจะเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีVoid Heart นะครับ เพื่อเทรมมันนะ ก็แค่นั้นแหละนะครับ ก็รอมันมานะ เพราะมันจะปาเวนิดนึงนะครับนะ แต่ก็พยายามมานี้แล้วนะ โอเคแหละ นะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปลงนะ